นี่เป็น EP สุดท้ายนะครับ คือ EP 30 ของวิธีแก้ปัญหาความรักใน 30 วัน ซึ่ง EP นี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่าการ move on อย่างมีพลัง มันอาจจะไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหา 100% นะครับ แต่มันจะเป็นสิ่งที่ทุกท่านสามารถนำไปฟังได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะถ้าท่านต้องการจะ move on ก่อนที่ท่านจะ move on นะครับ ถ้าเกิดมีใครได้มีโอกาสฟังคลิปของผมที่อยู่ใน YouTube เราจะพูดถึงเรื่องของการที่ทุกคนถ้าตัดสินใจจะ move on เนี่ยควรจะเช็คก่อน เช็คให้มั่นใจว่ามันไปไม่ได้จริง ๆ มันเป็นไปไม่ได้จริง ๆ เราแก้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะพัฒนาแล้ว หรือคนบางคนอาจจะแบบโอเค เขามีคนใหม่ หรือเราอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องไปมีความรักครั้งใหม่ หรืออาจจะยังไม่พร้อมมีความรัก แต่อยากจะมีชีวิตที่มีพลังโดยที่ยังจะต้องหยุดกับการมีความสัมพันธ์สักพัก ให้มั่นใจก่อนครับว่ามันจะเป็นเส้นทางที่เราเลือกจริง ๆ มั่นใจโดยการเช็ค มั่นใจโดยการแก้ มั่นใจโดยการไปหาคำตอบ ว่าจริง ๆ มันควรที่จะต้องใช้เส้นทางนี้แล้ว เมื่อคุณมั่นใจแล้ว โดยปกติใครก็ตามที่ไปทดสอบ หรือว่าไปเช็คไปลองเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อผลลัพธ์ที่มันดีกว่า แล้วไม่ work เนี่ยถ้าคุณเป็นคนนั้นนะผมเชื่อว่าตอนนี้คุณจะไม่เจ็บมาก เพราะคุณได้รู้ความจริง คุณได้รู้ว่าบางอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นจากคุณ คุณรู้ว่าในความเข้าใจเดิมของคุณมันไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณคิด แปลว่าอะไร คนบางคน ไม่สามารถ move on ได้ เพราะเข้าใจว่าเราผิดนะหลายคนไม่สามารถ move on ได้ เพราะคิดว่าเราทำอะไรได้มากกว่านั้น การเช็คแปลว่าการที่คุณกลับไปแล้วทำให้มันเกิด เป็นคนรักที่ดี อะไรก็ตามพัฒนาตัวเองจนถึงจุดหนึ่งที่คุณเชื่อว่าเขามองว่าถ้าคุณเป็นอย่างนี้แล้วความรักจะดีแล้วคุณไปทำแต่มันก็ไม่เกิด ไป test ให้ชัดเสียก่อนว่ามันได้หรือเปล่า คราวนี้ถ้า test แล้วเนี่ยคุณเซอร์ไพรส์กับผลลัพธ์เซอร์ไพรส์กับผลลัพธ์คืออะไร คือเราทำแล้วมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราหวังไว้ หรือเราทุ่มเทแล้วผลลัพธ์กลับมาส่วนใหญ่นะฮะผมจะชี้แนวทางเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยลองไปหาตัววัดดูแล้วกัน ตัววัดคืออะไร คุณดีจริงๆในระยะเวลาที่เราตั้งไว้ แต่คนรักของเราหรือคนที่อยู่กับเรา ดูเหมือนจะเหมือนเดิมหรือแย่ลง จำจุดนี้ไว้นะ เหมือนเดิมหรือแย่ลง บางครั้งการที่เรากลับไปแก้อะไรบางอย่างเนี่ยเป็นการทุ่มเท อันนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะผู้ชายบางคนกลับไปทุ่มเทกลับไปสร้างฝันของเราให้มันเกิดขึ้นมาได้จริงๆบนโลก แล้วทำไมมันเหมือนเดิมวะหรือทำไมมันแย่ลง นี่แหละคือจุดที่เราจะเริ่มเห็นทางสว่างว่าคงจะต้อง move on ของจริงและทั้งที่หลายๆ คนมันยังมีอะไรอยู่ในใจติดค้างอยู่ ผมไม่เชื่อนะครับว่าการ move on โดยการที่วันรุ่งขึ้นเราจะมีพลังได้เลย มันจะเกิดจากการที่เราไปปลดล็อกนู่นนี่นั่น แล้วมันจะคลายล็อกไปภายในวันเดียวเป็นไปไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับคุณอยากจะให้มันสั้น หมายถึงช่วงเวลาหนักๆหรือเศร้าเนี่ยสั้นหรือยาวอยู่กับคุณเป็นหลายปี ขึ้นอยู่กับเราเลย และสำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นคู่มือสำหรับการ move on ก็คือ มันไม่มีทางเลยนะฮะที่คุณจะเอาคนใหม่เข้ามาเพื่อช่วย หรือไปหาคนรัก หรือไปเจอใครก็ไม่รู้แล้วพยายามจะไปรักอีกคนหนึ่งเพื่อทำให้มันเบาบางลง มันจะไม่ช่วยนะครับ แล้วอาจจะไปทำให้เขาเดือดร้อนอีกเพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำคือคุณควรจะฟังคลิปนี้แหละ อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำอยู่กับตัวเองก่อน พิจารณาเรื่องราวที่ผ่านมาจากการที่เราไปเคลียร์ไปแก้ไปซ่อมไปพัฒนาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จนเรามานั่งตระหนักตกตะกอนกับความคิดว่า สงสัยเราต้อง move on จริงๆแล้วนั่นแปลว่าในจุดที่คุณจะต้อง move on มันจะต้องมีการต่อสู้ แต่คุณรู้ไหมคุณจะต้องต่อสู้กับตัวเองนี่แหละ แต่ต่อสู้กับอะไรคำตอบคือต่อสู้กับตัวตนคนเดิมของคุณครับ ตัวตนคนเดิมที่เคยเชื่อว่าความรักมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวตนคนเดิมที่เคยเชื่อว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้ หรือเราผิด หรือเรายังไม่ได้ทำอะไรบางอย่างให้มันมากกว่านี้ ที่ต้องต่อสู้เพราะอะไร เพราะตัวตนของคุณคนนี้เนี่ยพิสูจน์มาแล้วว่าตัวตนนั้นน่ะมันไม่จริง ทำแล้วแก้แล้วพยายามแล้วทำทุกอย่างแล้ว หรือมันทำได้อีกอย่าง หรือเขาต้องการมากกว่านี้ หรือเราไม่น่าทำในวันนั้นเลย เพราะแก้แล้วก็ไม่หาย ไอ้ตัวนี้แหละที่คุณจะต้องไฟท์ที่ต้องไฟท์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันหลอกคุณ มันไม่จริง คุณทำหมดแล้ว คุณพิสูจน์หมดแล้ว คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งแล้วที่พร้อมจะมีความรักกับคนที่คุณอยากจะอยู่ด้วย แล้วมันไม่ work คราวนี้ในแต่ละวัน มันจะมีเสียงออกมาจากตัวตนคนเดิมของคุณวนซ้ำซ้ำเรื่อยๆครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องรู้ว่ามันเป็นแค่เสียงมันไม่ใช่ความจริง ผมท้าคุณเลยนะ ถ้าใครก็ตามที่อยู่ใน stage นี้ในจุดนี้เนี่ย คุณลองกลับไปเจอคนรักเก่าของคุณสิ หรือคุณลองอาจจะเว้นห่างระยะกันสักแบบเดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้วแต่แล้วกลับไปเจอสิ คุณก็ไม่รู้สึกเหมือนเดิม ดีไม่ดีคุณไม่อยากคุยด้วยซ้ำแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่คนรักเก่าคุณแล้วที่คุณจะต้องไปรบด้วย หรือมันไม่ใช่เรื่องของคนรักเก่าที่คุณจะต้อง move on แต่จริงๆ คุณต้อง move on จากตัวตนคนเก่าของคุณที่เข้าใจอะไรบางอย่างผิดอยู่ หรือไม่ยอมเข้าใจสถานการณ์ในปัจจุบัน แล้วนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ผมยกตรงนี้ขึ้นมาให้คุณเห็น เพื่อทำให้คุณมองเห็นเวลาที่มันมา ได้ยินเวลาที่มันพูด แล้วบอกกับตัวเองในสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตต่อจากนี้เป็นต้นไป อย่าหลอกตัวเองนะฮะว่ามันควรจะง่าย อย่าไปเชื่อคนอื่นนะฮะว่าเวลาที่คนอื่นบอกว่าโอ้ยคิดอะไรอยู่ได้ พอได้แล้ว หรือคนอื่นจะบอกว่า สมัยเรานี่นะ3 วันก็หายไม่จริง เพราะถ้าสมมุติว่ามันง่ายขนาดนั้นนะฮะเชื่อผมเหอะว่าความสัมพันธ์แบบนั้นคือมันไม่ได้รักกันมาก่อน อาจจะอยู่ด้วยการพึ่งพาอาศัยกันเงินทองหรือว่า สถานะทางสังคมหรืออะไรก็ตามอันนี้แล้วแต่ แต่ถ้าคุณเจ็บอะ หรือคุณหนัก มันแปลว่ามันมีความรักกันมาก่อนครับแล้วเวลาที่มันมีความรักกันมาก่อนแล้วความรักที่เราเคยเชื่อว่ามันมีแล้วมันโดนเปลี่ยนแปลงออกไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะฉะนั้นหนึ่งเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องเจออะไรหลังจากนี้สองเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องเจอเสียงในหัวของเรามีอะไรบ้างและในแต่ละวันเราจะต้องทำอย่างไรมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับถ้าใครคิดตามผมว่าครั้งนี้มันจะเกิดการแบ่งตัวตนของคุณที่อยู่ข้างในที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าคุณมีคนที่คุณเคยเป็นแต่วันนี้เราต้องการจะเป็นคนแบบไหนแล้วเราจะสร้างคนแบบไหนขึ้นมาในชีวิตของเราซึ่งเป็นตัวตนและเวลานี้แหละนี่คือจุดเริ่ม ของชีวิตใหม่ที่คุณจะต้องมีมันมี how to หรือเทคนิคเยอะแยะมากมายที่คุณสามารถเอาไปใช้แต่ผมขออนุญาตอธิบายสิ่งที่คุณจะต้องเจอเป็นพื้นฐานก่อนเพราะถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เวลาเราโดนอะไรกระทบปุ๊บเราจะคล้อยตามความคิด เสียงที่อยู่ในหัวเราหรือแม้กระทั่งสถานที่เก่าๆที่เคยไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูเก่าๆหนังที่เคยดูด้วยกันหรืออะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างกันซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะมากฮะมันจะเป็นตัวทริกเกอร์คือตัวสะกิดใจเราจากการที่เราไปเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นคราวนี้ทุกครั้งที่มันเกิดการกระทบสิ่งที่คุณต้องคิดคือคุณต้องกลับไปที่ตัวตนใหม่ซึ่งตัวตนใหม่แปลว่าอะไรตัวตนที่รู้ความจริงว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไงตัวตนเก่าเข้าใจนะว่าความรักมันเป็นอย่างนั้นโอ้ภาพความทรงจำนู่นนี่นั่นแต่วันนี้เนี่ยเรายังเปลี่ยนเป็นคนนี้เลยแล้วไอ้สิ่งที่เราจำมันจะอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนั่นคือวิธีคิด เราเปลี่ยนเป็นคนนี้แล้วถึงแม้ไม่มีเรื่องนี้เราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับหลายๆคนเข้าอยู่ในจุด move on เนี่ยรู้นะว่าตัวเองฉลาดขึ้นแล้ว รู้ว่าตัวเองผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยจน วันนี้เรากลายเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นเป็นคนที่มองเห็นอนาคตมากขึ้นเราเปลี่ยนไปแล้วเราต้องการจะไปในอนาคตข้างหน้าที่มันดีที่มันมั่นคงที่มันชัดเจนกว่านี้แต่ปัญหาคือคนที่เคยคบกับเราเขาไม่ได้คิดแบบเราหรือเขายังสับสนในชีวิตหรืออะไรต่างๆอยู่มันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นแปลว่าตัวเรานั่นแหละเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือในเปลี่ยนไปในทางที่แบบอยากจะ ขยับระดับของชีวิตหรือความสัมพันธ์มากขึ้นแต่เขาไม่ได้มาด้วยคราวนี้พอเขาไม่ได้มาด้วยเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า เราอยู่ในจุดเดิมโดนทิ้งหรือโดนทำร้ายแต่ในมุมที่เรามองไม่เห็นตัวเองคือเราเปลี่ยนครับเปลี่ยนไปอีกจุดหนึ่ง ความทรงจำนั้นมันคือวันเดิมวันที่เราไม่ใช่คนนี้สิ่งที่มันจะกระทบใจคุณต่อจากนี้ มันคือเรื่องราวตัวตนคนเดิมของคุณอดีตคำพูดภาพทุกอย่างเมื่อมันกระทบนะครับจำผมไว้ว่าเราเปลี่ยนไปแล้วและถ้าคุณกลับไปจริงๆสมมุติเรามี ยานย้อนเวลา หรืออำนาจวิเศษมนต์วิเศษทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิม คุณก็จะไม่รู้สึกเหมือนเดิมเพราะวันนี้คุณไม่ใช่คนเดิมเมื่อไหร่ที่คุณสามารถยอมรับฝึกฝนเพียร กับจุดที่คุณเป็นในวันนี้ได้ซ้ำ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 ความรู้สึกเก่าๆมันจะค่อยๆเบาบางลงผมอยากจะบอกสิ่งที่ทุกท่านต้องระวังนะฮะจิตใจของคุณค่อนข้างเซนซิทีฟผมเข้าใจมันสามารถแบบมีอารมณ์กลับไปเศร้าได้มีอารมณ์กลับไปเครียดได้โมโหได้หรือกลับไปอาจจะแบบมีความรู้สึกอยากกลับไปหาความรักเก่าๆซึ่งมันไม่มีแล้ว ได้นั่นแปลว่าตอนนี้ที่คุณเป็นแบบนี้มันจึงจำเป็นนะฮะที่คุณจะต้องอยู่กับตัวตนใหม่ ให้ชัดเจนที่มันต้องระวังคือ อย่าไป คุยกับเพื่อนของเรา ที่มักจะดึงเรื่องนี้ขึ้นมาพูดอย่าไปสถานที่ที่เรารู้ว่าไปแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกอย่าไปส่อง อย่าไปมองอย่าไป ย้อนนึกถึงวันเวลาที่มันเคยดีๆต่อกันบางคนนะฮะบอกว่าเดี๋ยวขอแอบไปดูรูปเก่าๆในอดีตก็ไม่ได้คิดอะไรไปดูเฉยๆอันนี้พูดกับตัวเองนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำอย่างนี้นะคือพูดกับตัวเองกลับไปดูเฉยๆไม่ได้คิดอะไรก็แค่แบบระลึกถึงคนบางคนกำลัง move on อยู่บ้านคนเดียวก็ไปหยิบของเก่าๆมานั่งดูเพื่อ มันไม่ได้อะไรทำไมไม่ได้อะไรเวลาเดินไปข้างหน้าเราไปตามเวลาแต่เราเองที่ไปแตะเบรกเวลาแล้วพยายามจะกลับไปหาจุดที่เราไม่ต้องการอีกแล้วอะทุกคนต้องการ สิ่งที่ดีกับเราในปัจจุบันนะฮะและเราจะทำในปัจจุบันให้ดีสู่อนาคตถ้าเรารู้สึกมันเจ็บปวดเหลือเกินคุณลองคิดดูว่าใครที่สอนเรา move on คนแรกได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ฮะเพราะวันที่เราอยู่กับท่านตอนที่เราน่ารัก ท่านหลงรักเราพอวันหนึ่งเราโต เราก็ไม่น่ารักเหมือนเดิมท่าน move on โดยการที่ยังอยู่ในชีวิตเราอยู่ แต่ท่านคิดเปลี่ยนและยอมรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงความรักหรือคนที่คุณจะต้อง move on ออกจากนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกันแต่มันเป็นเพียงแค่สิ่งเดียวที่มันยังเหนี่ยวรั้งเราอยู่คือตัวตนคนเก่าของเราและความทรงจำที่ยังอยู่ในหัวเราข้อที่ต้องระวังอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะอย่าส่องอย่าไปสถานที่เดิมๆอย่าไปพบเจอกับเพื่อนเราหรือเพื่อนเขาที่ชอบจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาให้เวลากับตัวเองในจุดที่เรายังเปราะบางมันจะเกิดขึ้นครับอย่าหลอกตัวเองอย่าฝืนตัวเองและอย่าบอกว่าฉันเอาอยู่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 เพราะคุณยังเอาไม่อยู่คุณจะอยู่ในจุดที่มันเปราะบาง และเราต้องการการป้องกันอาณาบริเวณของชีวิตเราก่อนเมื่อเราอยู่ในจุดนี้เสร็จเราอยู่ของเราอยู่จะออกกำลังกายเรียนอะไรเพิ่มสร้างคุณค่าในตัวเองก็ได้หรืออยู่อยากจะแบบลองเปิดใจคุยกับคนอื่นหรืออยากจะสร้างมิตรภาพกับคนอื่นก็ได้แต่แนะนำอย่าไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่เลยเพราะว่าคุณจะไม่สามารถเลือกคนที่ดีได้คุณจะไม่สามารถเลือกคนที่เข้ากับคุณได้สามารถหาเพื่อนใหม่อยู่ในสังคมใหม่ มีกิจกรรมใหม่ได้ระหว่างทางที่คุณทำแบบนี้ไปเนี่ยมันก็จะเกิดการย้อนแย้งของจิตใจในทุกๆวัน ย้อนแย้งคือกลับไปคิดถึงอีกแล้ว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 แต่เราก็ต้องฝืนมันฝืนจนแรงต้านเนี้ยมันเริ่มอ่อนแรงอะครับ แรงต้านเนี้ย มันจะค่อยๆง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นแต่หนึ่งสิ่งที่ให้จำเอาไว้เลยและ มันสำคัญมากคือคุณจะไม่มีทางลืมเรื่องราวเก่าๆได้ครับมันก็ยังจะฝังอยู่ในใจคุณเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันจะอยู่กับคุณได้โดยที่มันไม่มีพลังกับชีวิตเราวันที่มันเคยเป็นคนเก่าคนนั้นมีประสบการณ์แบบนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องจำไว้แล้วมันสำคัญมากเลยนะนอกจากพยายามจะไม่มองเรื่องเก่าๆซึ่งจริงๆมันจะผุดขึ้นมาเองฮะแต่คนบางคนกลับไปตีความหมายเรื่องเก่าๆนั้นผิดยกตัวอย่างเช่นวันที่เราเชื่อว่ามันดีๆเนี่ยไม่จริงเขาหลอกจริงๆเขาหลอกมาตั้งนานเขาอาจจะไม่รักเราตั้งแต่วันนั้นแล้วเราอาจจะคิดไปคนเดียวคำตอบคือไม่จริงครับวันนั้นมันดีจริงๆแต่มันแค่เปลี่ยนไปแล้วแล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนน่ะเป็นไปไม่ได้เหรอที่มันจะอยู่กันไปแบบนี้ตลอดชีวิตอะไรเงี้ยไม่เห็นมีใครทำได้แม้แต่คนที่อยู่ด้วยกันเรื่องราวชีวิตคู่ของเขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงทั้งชีวิตแต่ถ้าคุณไปยึดอยู่กับช่วงเวลานั้นซึ่งมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือช่วงเวลาบางคนอาจจะยาวก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไปไหนต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นครับตีความหมายเรื่องเก่าให้เป็นเรื่องจริงที่สุดแล้วมองชีวิตในวันนี้ให้เป็นเรื่องจริงที่สุดป้องกันอาณาเขตของตัวเองให้เป็นเรื่องจริงที่สุดสำหรับใครก็ตามนะครับที่กลับไปพิสูจน์ ความรัก ไป ทดลองไปเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วพยายามจะทำให้มันดีขึ้นมาแล้วเนี่ยกลุ่มนี้มักจะอยู่ในการ move on ได้เร็วเพราะเนื่องจากคุณไปพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยคุณได้เข้าใจหลักการของการมองโลกบนความจริงหรือมองความรักที่มันเปลี่ยนไปโดยการยอมรับมันแต่ถ้าเกิดใครก็ตามพยายามจะ move on แล้วยังไม่ได้พิสูจน์สิ่งเหล่านี้ผมก็ยังยืนยันว่ามันก็ไม่ได้ยืนยันแล้วกันเป็นกำลังใจอยากจะให้กลับไปเทสกลับไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้คุณ move on ได้ง่ายขึ้นมันจะทำให้คุณ move on ได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่เอาแล้วเป็นไปไม่ได้นู่นนี่นั่นเขาอยู่งู้นนี่เราเกลียดกันภาษาโบราณเขาบอกไม่เผาผีกันนะมันจะค้างคาใจมากเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะฮะถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปฟังคลิป Love Psychology CJ Podcast เนี่ยซึ่งอยู่ใน YouTube ในเรื่อง Move On อันนี้ด้วยแล้วเอาหลักการนั้นกับหลักการที่ผมพูดในวันนี้มาแมทช์กันเพื่อถ้าคุณทำถูก Move on มันจะยากช่วงหนึ่งแต่หลังจากนั้นเรื่องราวมันก็จะอยู่ในใจของคุณอย่างสันติกับเราแต่ถ้าใครยังรู้สึกเจ็บปวดกับการ move on อยู่จนกระทั่งมาดูคลิปนี้ลองเช็คกับตัวเองครับว่าจุดไหนที่เรายังไม่ไปเคลียร์ยังไม่ไปปลดล็อกจุดไหนที่เรายังไม่ทำอีกสำคัญที่สุดนะครับถ้าทำแล้วจัดการแล้วแล้วยังมีเสียงในหัวอยู่ในหัวคุณเนี่ยแปลว่าเสียงนั้นมันเป็นแค่เสียงที่มันยังฝังอยู่เฉยๆมันไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยลองเอาสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะฮะไป เปรียบเทียบกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเจอ ไปซ่อมแซมในจุดที่มันยังค้างคาบางทีเราไม่ได้พยายามไปแก้ไขเพื่อให้กลับมาดีกัน แต่ค้างคาที่เราพยายามจะไปพิสูจน์ก็เพื่อตัวเราเอง ตัวเราที่เป็นอิสระจากความคิดที่ไม่ถูกต้องของเราครับ ตัวเราที่เรามีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตได้อย่าง 100% 150% ตัวเราที่ต่อจากนี้ไปเราจะกำหนดชีวิตของตัวเอง เหมือนการวางแผนทุกอย่างเลย ความอิสระจะกลับมาอีกครั้ง กลับมาเพื่อบทเรียนต่อไปที่คุณต้องไปเจอ ผมเชื่อว่าไม่มีใคร ปลอดภัยจากความรัก ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องความรัก แล้วก็ไม่มีใครที่สามารถเลี่ยงความรักได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติของเรา ผมเพิ่งตอบ inbox ของสุภาพสตรีท่านหนึ่งไปครับเขาเพิ่งพิมพ์มาเมื่อสักครู่นี้เลยแบบ รู้สึกปัจจุบันนี้เขาต้องการหาความรักก็เลยเข้าไปในแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ไปพบกับผู้ชายมากหน้าหลายตาครับ ทุกคนส่วนใหญ่ก็หนีภรรยามาคุยด้วย มีแฟนแล้วแอบคุย แต่เธอบอกว่า เธออายุ 50 แล้ว สงสัยจะต้องเป็นโสดแล้วล่ะโค้ชมันจะดีไหม ผมก็เลยถามกลับไปว่า ถ้าการเลือกที่จะเป็นโสด เพราะหาใครไม่ได้ แล้วอยู่คนเดียวมันจะทำให้คุณมีความสุขไหมล่ะ เพราะถ้าเกิดสิ่งที่คุณกำลังทำมันอยู่ใน comfort zone ผมบอกได้เลย เดี๋ยวคุณก็ต้องออกมาจากจุดนั้นอยู่ดี แค่อย่าออกมาตอน 60 ครับ ผมแค่อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับ ให้กำลังใจในความหมายที่ว่าเราก็เป็น EP สุดท้ายของคอร์สนี้ แล้วก็เป็น EP ที่มันคือสัจธรรมที่สุดคำว่า move on เหมือนกับการเดินต่อในชีวิต แต่ความหมายของ move on คือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต มีคำคมพูดเยอะแยะมากมายครับว่าทุกช่วงเวลาของชีวิตมันเหมือน next chapter หรือบทต่อไปของหนังสือ บทใหม่กำลังจะเริ่มคำว่า move on ไม่ใช่อยู่ในบทใหม่นะ แต่บทใหม่กำลังจะเริ่มเท่านั้น เตรียมตัวให้พร้อมครับ อยู่ในโลกของโค้ชจิ๊บเราไปพร้อมๆกัน move on ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทาง สำหรับใครก็ตามนะครับที่ได้ดู EP สุดท้ายในคอร์สนี้เรารู้สึกว่าต้องการจะได้พลัง ต้องการจะได้แนวทาง หรือปัญหาใดก็ตามเกี่ยวกับการ move on ที่ยังไม่ได้มีความคิดประเภทไหน ที่ยังติดอยู่ในหัวใจครับ แค่พิมพ์ลงมาใต้ช่องคอมเมนต์เนี่ยครับ แล้วก็ลองบอกพวกเรา เดี๋ยวเราจะนำข้อความเหล่านั้นมาทำคลิปเป็นวิดีโอเพื่อตอบให้กับนักเรียนทุกคนที่อยู่ในคอร์สนี้ครับ ก็ขอให้ทุกคน move on อย่างมีพลัง เพราะพลังอยู่ในตัวคุณเสมอ ขอบคุณครับ